ลุงถ่ายแล้วมั้ง
ลุงถ่ายเตา
เตาไหน
เตาถ่านไง
ลุงถ่ายลุง
ครับทุกคนตอนนี้น้องวินก็เริ่ม เผาถ่านแล้วนะครับ อย่าจับแขนลุงสิ เอามือออกมาลุงถ่ายเตา
ลุงชอบถ่ายวินตลอดเลย
ลุงถ่ายเตาถ่าน
ถ่ายลุง
เออวินนั่งอยู่ใกล้ๆก็ติดวินสิ ลุงถ่ายเตาก็เห็นอยู่
วินได้บอกแล้วว่าวิน วิน
ก็วินนั่งอยู่ใกล้ๆอย่าจะบอกเป็นคนอื่นได้ไง
ลุง
<laughs> โอเคโอเคมือลุง มันหันไปเองไง
หันไปเองก็พยายามอย่าให้หัน
ใช่ ได้ได้ ลุงชอบเผลอไง น้ำในคลองก็เริ่มเยอะนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนัก
อย่าหันเชียว
ไม่หันหรอก ใครเป็นคนก่อไฟเนี่ย
ลุง
ไม่ใช่วินเหรอ วินเป็นคนก่อป่ะเมื่อกี้ ใครวิ่งไปเอาไฟแช็ก
วิน
แล้วใครเป็นคนจุดไฟแช็ก
วิน
เออก็วินเป็นคนก่อไฟ
ลุงบอกให้วินไปเอาไฟแช็กด้วย
เล่นอะไรนะ
ฮะ
เล่นอะไร
ไป
ทำไมถึงชอบเล่นไฟ
ก็ชอบ
ไฟกับหนังสือชอบอะไรมากกัน
อืมไม่รู้อ่ะ
คิดไม่ออก คิด
ใช่
ทำไมตอบยากเหรอ
อุ้ย ร้อนร้อนร้อน ไม่น่าไปดูเลย
ก็ถ้าสนก็ต้องไปโดน
แต่ต้องติดตรงนั้นแน่นอน มามันติดไฟหรือยัง
เป็นอะไร เป็นอะไร น้องวินชอบเผาถ่านไหมเนี่ย
จบ
มันสนุกยังไงเผาถ่าน
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วชอบได้ไง
ไม่รู้สิ ชอบเล่นไฟ
อ๋อชอบเล่นไฟ โอเค เปิดเทอมวันไหนเนี่ย
อังคาร
ไฟไม่ติดเหรอ
ไม่ติดเลย มีเกล็ดไฟ
ว่าไง ก็ไฟติดอยู่จะทำไมอีก
ไม่ได้ติดเป็นแค่เกล็ดไฟ เห็นไหม ดู
ก็นึกว่ามันเป็นปูอัดแบบไส้หมูสุก ห้ามถ่ายลุง
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
โกหกปล่อยเป็นคราบหมูมือ
ไอ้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 
ปูอัด ผักตั้งเยอะทำไมนาวิน เสียเวลามาทำอย่างเงี้ย เฮ้ใหญ่เกินเดี๋ยวไข่ไม่สุก รู้ไหมวินเขาใส่ปูอัดกันทีหลังแล้วใส่ก่อนทำไม
แล้วพี่บอกให้ใส่ก่อน
พี่ไม่ได้บอกว่าให้ใส่ก่อน
พี่ใส่ก่อน ที่เหลือทำไม
เอองั้นลูกชิ้นนี้กินพี่ไม่รับผิดชอบนะ
พี่บ้า บ้าเอ้ย
งั้นไม่ทอดให้แล้ว
บอกว่าบ้าเอ้ยไม่ได้บอกว่าพี่บ้าเอ้ย
ไฟแรง
ก็น่ากินนี่
ได้กินที่ไหน
ปูอัดมันจะไหม้ก่อนที่จะสุก
โอ้ไม่ไหม้หรอกสีน่ากินเดียว
ลุงทายลุงลบไป
ลบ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 
ลุงลบ ลบ ลบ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  ลบ
ยอมแล้วยอมแพ้
ลบ ลบเดี๋ยวนี้ลบล
ยอม ยอมแพ้ยอมแพ้
บลบ
เกิด
ห้ามเข้า
เกิดอะไรขึ้นอีก
ไม่ไม่ไม่
มีใครทำอะไรพิสดาร
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไรได้ไงได้ยินว่าเอาขนมปังใส่ในไข่อ่ะ
อุ้ยยังไม่สุก
ก็น่าอร่อยนี่
ห้ามถ่ายห้ามถ่าย
อันนี้ของอันนี้ของนาวินหรือของพี่เดีย
นะ ไม่อันนี้นาวินทำเอง
โอ้ยทำไมน่า
หนูเลยกลับให้นาวินเป็นคนเทลงไปตอนน้ำมันยังไม่ร้อน
ทำไมน่า โอ้ทำไมน่ากินงี้
วินเท
ไม่เอาไม่กินแล้ว
วินเท
ทำไมน่ากินงี้
ทำไมไม่รับผิดชอบวะนาวินอาหารที่วินทำแต่ให้พี่กลับให้
ทำยังไงทำไมน่ากินจังทำให้ลุงบ้างดิ
เด็กเลี้ยงแกะ
ไม่เอาแล้วโอ๊ย ลบ
ดูหน่อยเดียว ดูแป๊บเดียว ดูแป๊บเดียวถ่ายไข่แป๊บเดียว ทำไมมันน่ากินอย่างนี้
ก็มัน
ก็เก่งอะทำไข่เป็นโรตีได้ก็สุดยอดอะ ตกลงมันเหมือนโรตีหรือเหมือนเคฟเมื่อกี้บอกว่าเหมือนเคฟ
มันเหมือนทั้งสองอย่าง
สุดยอดโอ้โหเจ๋งเป้งไปเลย
อยากโรตี
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครับทุกคนตอนนี้ก็ ทุกคนจะเห็น ควันที่ออกจากท่อนะครับออกจากปล่องนะ ควันตัวนี้เกิดจากความชื้นของเนื้อไม้นะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่ดัก เก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ เดี๋ยวรอให้ ไม้ในเตาเนี่ย ติดไฟ แล้วก็ มีควันบ้าออกมานะฮะ เราก็จะเริ่มดักน้ำส้มควันไม้กัน ดูควันที่พุ่งออกมานี่เกิดจากความชื้นนะฮะเราจะไล่ความชื้นออกให้หมดก่อน ช่วงที่ฟืนในเตาติดไฟก็สีควันก็จะเปลี่ยนนะครับ จากสีขาวๆก็จะเป็น เหลืองเข้มๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งสีชา เราค่อยดักเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ อันนี้ก็ไล่ความชื้นไปก่อน ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเริ่ม ดักจับน้ำส้มควันไม้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา วางท่อแล้ว ครับก็จะวาง ท่อไม้ไผ่ดัก น้ำส้มควันไม้อย่างนี้นะครับ ได้เลยมาครับ
ได้มา
เราเอาไม้มาทำอะไรครับ
ลุงหยุดได้แล้ว ไม่อยากให้โดนชายอีกต่อไป
เพราะอะไรถึงไม่อยากให้โดนถ่าย
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
พอได้นะ
<laughs> โอเค ครับทุกคนสังเกตนะครับ ตอนนี้ไฟหน้าเตาดับนะครับ แต่ว่าไฟภายในเตาเนี่ยติดนะฮะ ก็คือฟืนในเตานั้นเริ่มติด ก็ตอนนี้มีควันบ้าออกนะครับ เป็นช่วงที่ เราดักจับน้ำส้มควันไม้นะครับก็ดักเก็บน้ำส้มควันไม้สังเกตควันนะฮะ สังเกตสีควันนะครับ อันนี้ก็คือเราไล่ความชื้น ออกไปพอสมควรแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงที่ดักเก็บน้ำส้มนะครับ ก็จะได้น้ำส้มที่มีคุณภาพ อันนี้ผมจะให้ดูลักษณะสีของน้ำส้มที่เราจะเก็บไปใช้งานนะครับ ต้องเป็นสีอย่างนี้นะครับ สังเกตจะเป็นสีเข้มสีชานะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างก็คือ น้ำที่เรา ดักมาตอนช่วงที่ ไล่ความชื้นนะครับ สังเกตสีจะต่างกัน สีจะต่างกันนะครับ ใสๆนี่คือ จากการไล่ความชื้นนะครับ ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ครับทุกคน เช้านี้ผมก็ ทำการเปิดเตาแล้วนะครับ ก็เผามาหนึ่งวันหนึ่งคืน ก็นี่คือถ่านที่ได้นะครับ อันนี้ไม้ส่วนที่ไหม้ยังไหม้ไม่ดีนะครับ ก็สาเหตุก็มาจากว่าขนาดของไม้มันต่างกันมาก อันนี้ก็เราให้ระดับความพึงพอใจ ผมให้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์